โอ้ยพี่น้อง มันเห็ดเผิ่งขาลายหรือมันเห็ดเผิ่ง เห็นบ่นั่น โอ้ย แม่นบ่ ปาดโธ่ เห็ดผึ้งอะไรเอ่ย เห็ดผึ้งหยัง ปาดแม่นอีหลี เห็ดผึ้งอันดำ นี่ เห็ดผึ้งดำ ปาดเบิ่ง โอ้ยดอกใหญ่ มันเคยออกหลังจากฝนตกแล้วย้ายออกมาย่างพี่น้อง อันกินได้บ่กินได้ก็ต้องเอาดอกแรกแหกมันใส่กระตากันพี่น้อง เห็ดดำใหญ่นี่ล่ะฮะ <laughs> พอดอกแรก โชคโชคมันมันเนาะพี่น้อง ดอกแรกแหกมันย่างย่างบัดนี้ม่วนกำลังสิม่วนเนาะพี่น้อง แต่เข้ามานี่ได้กินเห็ดอยู่พี่น้อง ปลาเห็ดดำ อันมองหัน มองที่ยายตกขี้สีก ตกล่องน้ำแม่พี่น้องตกขี้ตมเหม็นเหม็น ปีที่แล้วบ่ <laughs> ปลาก็ซุ่มอยู่พี่น้องคืออยู่ ปลาแถวรอบ้านยายนี่ล่ะคืออยู่ ซุ่ม มื้อหนึ่งสองมื้อนี่ล่ะ แต่ยายสิออกมาซุมื้อ ได้ดอกสองดอกก็ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องมาจอบเบิ่งเฮ็ดเว้นบ่ได้ ย่านเพิ่นลอยออก เพิ่นยังใหญ่ไว้เฮ็ดเผิงเพิ่นใหญ่ไว้ ไว้ไว้ดิ เห็นดอกเดียวโอ้ยดีใจแล้วนี่เพิ่นบาน นี่แม่เพิ่นออกก่อน แม่เพิ่นออกก่อน หอม ว้ายชื่นใจ <laughs> หอม เห็ดเผิ่งดำพี่น้อง เป็นหอมคล้ายๆหอมหอมเอาเห็ดเป็นกินเห็ดแม่พี่น้อง ก็เพิ่นเฮ็ดเชื้ออยู่ล่ะ ย่างต่อจ้ะ เห็ดแต่ดำก็อยู่นี่ล่ะพี่น้องนั่นยายตกขี้เสกอยู่หั่น ตกท้องร่องน้ำปีที่แล้วแม่พี่น้อง เหม็นเหม็น หอมป่าพี่น้อง เป็นหอมป่าหอมเชื้อเห็ด หอม จะแม่นเพิ่นอยากออกเนาะเห็นบ่ เพิ่นออกเทิงหอดคอนใหม่ ว่าแล้วว่าแล้วเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ได้ป่นคักๆนี่ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดตะไคร้ เฮ้ย พอแล้ว ย่างอีกย่างอีกพี่น้อง หาเห็ดตะไคร้ไปป่นเฮา <laughs> อันนี้ก็แม่นนี่เห็ดตะไคร้ นี่ ตัวถาดกินสองดอก แถวนี้เป็นเห็ดเผิงดำ อันหนทางอยู่ในป่านี่เพิ่นก็ออกได้พี่น้องเพิ่นสิออกข้างๆหนทางนี่ ก็ย้ายเสียนที่แรก ส่งคืออยู่พี่น้องเพิ่นซุ่มแล้ว ซุ่ม ร่มรื่นมองนี่เห็นบ่ป่าไม้ เป็นแต่ย่างแต่ย่างพี่น้อง ส่งคือขนาดซุ่มแล้วบ่ฮ้อนอากาศ ฝนเริ่มเข้ามา อันนี้เห็ด เห็ดหยังน้อสีเขียวแหมเห็ดไตเบี้ย ตายคาปากคือกันพี่น้อง เพิ่นเอิ้นเห็ดระโงกสีเขียวฝรั่ง ถ้าเป็นเห็ดระโงกเห็ดระงากบ้านเฮามันสิเป็นออกสีเทาๆดอกส่ำกันกับเห็ดระโงกเขียว ฝรั่งนี่ล่ะกินแล้วตายนั่นล่ะที่ว่าเพิ่นกินแล้วตาย กินข้าวอิ่มใหม่ๆตอนบ่ายพี่น้อง กินแล้วก็ออกมาย่าง พี่น้องเบิ่ง เห็ดเผิ่งเหลืองจ้า เห็ดผึ้งเหลือง เพิ่นก็ตัดไม้อยู่พี่น้อง ก็พ้ออยู่เพิ่นก็ออกอยู่ทยอยออกคือว่า ฝนห้องก็ตกเนาะพี่น้อง บ่ได้ย่างซื่อๆเด้พี่น้อง หาหม่องเอาเสื้อเห็ดดำ เอาเสื้ออุ๊ยนี่เด้อีกเห็ดตะไคร้ เอาเห็ดมาปล่อยนำจ้า แม่นบ่เห็ดตะไคร้ แม่นแม่น เอาเห็ดมาปล่อย โอ้ย กล่องกับอันนี้เนาะ ยายใส่ถุงมือแล้วยายฮ้อนเอาเลยถอดออก มื้อนี้มีแดดแน่บ่มีแน่ เอาเห็ดเอาเสื้อเห็ดดำหาหม่องใหม่ไปเรื่อยๆหม่องเขาปั๊มต้นไม้ เฮาหม่อง เพิ่นรบกวนเฮาก็ไปปล่อยหม่องอื่นเรื่อยๆพี่น้อง ได้3 ดอกแล้ว ย่างเบิดหน้าเทะเลอเทะเลอเหยียบแม่นเหยียบ เห็ดตะไคร้พี่น้อง ได้4 ดอกแล้ว แสดงว่าฝนตกแฮงอยู่พี่น้อง ฝนตกแฮงอยู่ ซุ่มหลายอีหลีนี่ล่ะ ทรงคืออยู่เด้พี่น้อง อุ้ย ทรงคืออยู่ เพราะว่ามันกลิ่นหอมเห็ด กลิ่นหอมแบบเชื้อเห็ด กลิ่นเห็ดเลยล่ะ แต่เฮาบ่ทันเห็นเพิ่น อากาศอึมครึมเนี่ย ภาคบ่าย ตั้งแต่กี้อยู่นี่ก็บ่มีเด้เห็ด ยายเอาแบบว่าฟ้าๆ แล้วก็เทๆ เนาะ เห็ดหนังไก่มันน่ะ ขาใหญ่ๆ แผ่อยู่นี่ 2 ปีแล้วพี่น้อง อันนี้เบิ่งหนทางเข้าป่ามีน้ำ ฝนตกแฮงอยู่พี่น้อง ซุ่มอยู่ เห็ดตอไม้ เห็ดขี้เดียนติพี่น้อง ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่เห็นเลยเนาะพี่น้อง อันเห็ดหยังก็ เห็ดอันนาแลนี่ ย่างไปเรื่อยๆ ย่างออกไปสิพ้ออีกบ่ สี่ดอกเห็ดตะไคร้ อันนี้เดี๋ยวยายสิเอาไปอันปล่อย ได้กินเห็ดแฮงปานนี้ก็เห็ดดินนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิออกแล้วล่ะ สันเคลียร์ใบตองก็เคลียร์บ่ไหว เฮาก็รอให้เพิ่นตั้งเทะเลอทะลาเอา เห็ดดินเห็ดตะไคร้ เพราะว่ากลิ่นเพิ่นออกแฮงนะ คืออยู่ ฝนตกแฮงอยู่ ยายสิเอาเห็ดอันนี้ปล่อยนี่พี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดดำปล่อยนี่ เพิ่นปล่อยไปนี่ เดี๋ยวถ้าเอามาได้ก็สิเอามาปล่อยอีก ปล่อยเชื้อเพิ่นเลย อันเห็ดปะการัง เห็ดไม้ไตแกะ เห็ดปะการัง เห็นบ่ พุ้นน่ะ เจ้าของ แต่กี้ยายเอากอหนึ่งอยู่นี่ล่ะ บัดนี้ย้ายมานี่ เห็นบ่ ปลาโตถาดแหม โตถาดเป็นจั่งใด ให้หนูเบิ่งแหน่พุ้นน่ะ <laughs> เห็นว่าโตถาดดำๆ ก็มี แดงๆ ก็มีพี่น้อง ยายจะให้เบิ่งนี่เห็ด นี่ เพิ่นขึ้นอีกอยู่พี่น้อง อันที่จริงเพิ่นสิเดือน 6 เดือน 7 นี่ บุ้ย ฝนแรกออกหลาย อันนี้เพิ่นวายแล้วเนาะ ก็ยังดีเพิ่นมีให้เห็น เห็นบ่ เห็ดตายแกะ เห็ดปะการังนี่ล่ะ เห็นบ่ โตทาดให้เพิ่นกินซะ ยังดีเด้อยายได้เห็นได้กินกอหนึ่ง อันที่จริงเพิ่นสิเบิดแต่เดือน 7บ่เพิ่นออกแต่เดือน 6 มิถุนา มิถุนาแล้วอีหยังบุ เดือน 6 เดือน 7เพิ่นออกพี่น้อง อันนี้เพิ่นไหว้แล้วแต่เพิ่นก็ลงมาให้เฮาเบิ่งอยู่ พี่น้องเคยเห็นคุดกีบ่คุดกีฝรั่งเนี่ยคือคุดกีเฮาอยู่เด้ เนี่ย เพิ่นคือคุดกีเฮาอยู่ เฮ้ย เฮ็ดอีหยังอยู่ขอน พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ ได้ก็สิย่างออกไปละพี่น้อง ขอจบคลิปซ้ำนี่จ้า ได้ซ้ำนี่ละเห็ด นี่เอาไปป่น ฝนก็ฮ้อก็ตกเนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง